ตามไปดูเจ้าของสวน เขาเก็บผักพรึกกัน ยูทูบเบอร์มาแล้วเด้อ โอ้ บักหอมป้อม นี่ หอมป้อม หอมป้อม
นี่มาถ่ายตรงนี้แม่ อ๋อ ป้าบอกว่าพ่อที่ว่าบ่ได้ใส่ข้างนะ
โอ้ บักถั่ว ถั่วแขกที่ไม่ได้ใส่ค้าง ที่แม่น้อยให้พันธุ์มาค่ะ
ที่ไม่ใส่ค้าง
ที่ไม่ใส่ค้าง อ๋อ เอานี่ทำค้างมันทีนะ ทำราวมันที
เออ มาออกมาเป็นเห็นที่ยุ่งอะเนี่ย
ผักพรึก ผักพรึก อ้าว เข้าทางผิด เข้าทางไหน โหระพา นี่บักอีตูเนาะ อีตู ยอดงามๆ อีตูหรืออะไร มันเป็นสีเละๆ นี่ดงอีตูค่ะ ดกแมงลัก ดกแมงลัก โอ้โห ใบงามเขียวปึ๊ดเลย นี่ถั่วแขก ถั่วแขกนั่ง ถั่วแขกเป็นพุ่ม เบิ่งคูทางเพิ่น นี่
เรียกว่าเอ็นชุดเก็บผักมาป้า เซ็กซี่วะ
มาเด้อ มาเก็บผัก
เนี่ย มีแต่หมากเฒ่าๆ เลย เฒ่าเหมือนคนเก็บเลย
เฒ่าเหมือนคนเก็บ สมมุติล้มใส่เหอะป้านี่เป็นแบบนี้
เอ้า ก็ลองเบิ่ง
เดี๋ยว
มันเป็น
ให้พี่ลุงมาถีบแล้ว
มันไม่ใช่ผักพรึก
ว่าเมาหรือโยนแล้วลงเหอะ
ป้ามากกันอย่างมากผักอันนั้นนะ
มากผักอันนั้นอย่างก็
ผักกาดหัว
เละดิกเละดึกกันเหรอเนี่ย
บอ ผักกาดหัว
ดี
เลดิกนี่เป็นอันนี้ไง เลดิก
ดี โอเค อ๋อ เลดิกเป็น
อันนี้ผักกาดหัว
ดี
จนเฒ่าเบิดบอกให้มาเก็บกัน มาเก็บกัน
เฒ่าอีหลี
เฒ่าคือคนเก็บ
อ๋อ ถั่วลันเตา
เฒ่าคือคนเก็บ
ป้า เฒ่าคือคนเก็บแท้เนาะ ว่าซั่นเนาะ เฒ่าคัก
ต้มดนๆ จังสิเปื่อย
ถ้าซั่นเขาเตะเข้าถังแล้วเนี่ย
เรามาดูทางนี้ ดูทางนี้ ดูถั่วลันเตาเขา โอ้ ยอดงามๆ โอ้โอ้ ที่ โอ้ ยอดงามๆ บ่ จะได้ปลูกอยู่ นี่ พอใส่หลักใส่ค้างแล้วเนี่ยเนาะ มันไม่มีหลักใช่ไหม
บ่มีแล้วป้า
อ๋ออันนี้ สุกินี่เขา โอ้ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ที่เมื่อวานที่น้องดาเอาไปให้ วันนี้มาถึงสวนเลย นี่จ้ะ ผัก ลูกสุกินี่ อันนี้ฟักทอง การเกษตรอยู่นอร์เวย์ค่ะ ปลูกผักกิน แจกเพื่อนแจกบางทีก็ขายมั่ง อ๋ออันนั้นถั่ว ลันเตาเขาเดี๋ยวมันจะพาไปดูถั่วลันเตา ถั่วลันเตา นี่จ้ะโอ้โห อ๋อเขาเอาไว้ทำพันธุ์นะเนาะ ไว้ทำพันธุ์ ถั่วลันเตาที่ว่าแม่น้อยเอา เมล็ดให้มา อันนี้ถั่วเค้ก
เสียเลยเจซาร่ากับไอ้จันไม่ได้ไปอีกครั้งเดียวจบ
ผักพึก น้องดากินไม่ทันโอเค กับข้าวเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มเสิร์ฟละ แม่ครัว
หนูอยู่ในสวนเลยบอกงี้หนูตื่นตั้งแต่ตี 5:30
กดซ้อน
เจ้าภาพนั่ง
เออ
เจ้าภาพนั่ง
ผู้ใดสิมานั่งไก่ถาดอันถาดผักสีเขียวมานั่งลงเชิญบ่กิน
อาหารพร้อมค่ะ มากินด้วยกันนะคะ
เป็นตาแซ่บ
ผักสดๆสลัด
กินได้เวลาใส่ประกอบน้ำเด้โอ้ยนั่นแนวแซ่บพี่
สะเน่ มีถั่วแขก มีถั่วลันเตาค่ะ
เจียวประกอบขันใส่แต่อัน
มันยัง
มะเขือ
ผักสดๆ
เก็บอันนั้น
เทศมัน
จากสวน
บ่ทันแล้วอยู่ติไอ้จัน
บ่ค่อยสุก
อันนี้แกง
ฮะ
จันมันยังบ่ทันเก็บอันนั้นบ่ทันได้แล้วอยู่ติสนอก
ฟักทองใส่ไก่ไม่น้อยมาด้วย
หมักอันน่ะบ่ผัก
อืม
ย่าง
นึ่งผักเต็มถาดค่ะนึ่งปลา
ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งค่ะแต่ลืมเปิดกล้อง
โอ้มันเฮ็ดเรื่อยๆแม่นบ่
อันนี้ <laughs> อันนี้อะไรนะ
ตับหวาน
ตับหวานตับหวาน หอมหอม
เฮ้ย กิน
อันนี้
ในจานมันธรรมดา
แกงไก่
โลกไม่จำมาสัก โพดพ่อ เขากำ คือว่าเอาโลกไม่จำมาสักคือว่า โพดไปให้พี่ลุงเบิ่งอย่างก่อน
เฮ้ยหยิบอันนี้ออกไปข้างนอก
แง่เลย แล้วก็เดินตักเอาแบบบุฟเฟ่ต์แล้ว
สร้างไปสร้างไป
ว่าอยู่บ้าน 100%แล้วพี่ก็ต้องไป
มีข้าวเหนียวดำด้วยค่ะ
อืม
Maenoi Norway. Maenoi นอร์เวย์